สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สุคน มื้อนี้มากินมื้อเที่ยงนำกันกับฟ้าจ้า ซีฟู้ดคือเก่า มากับขนมจีนนะจ๊ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ฟ้าคล้ายๆกับว่าเฮาซั่วใส่กันนะแม่จ้า กินง่ายๆวันนี้ ผักก็มีอยู่แค่นี้ละจ้ะ นี่ล่ะ กรอบ ตบท้ายด้วยแก้เผ็ด หมากมี้ค่ะ หมากมี้ แล้วก็จะเป็นลิ้นจี่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ดีเลยค่ะ ใหญ่มากเลย หวานหวาน เนื้อเยอะๆ ได้มาแต่แมคโครค่ะ มาจ้าพี่น้องป้องปาย มากินนำกัน มากินนำฟ้า ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาวฟ้าพากินเที่ยวให้ด้วยจ้า มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะ มื้อนี้ครึ้มแต่บ่ตกนะจ้า หวดน้ำข้าวปุ้น หวดขนมเส้นเฮาลงไป สมได้ใจเลย ทั้งส้มทั้งเผ็ดพี่น้อง ฟ้าเฮ็ดใส่อันหมึกค่ะ ปลาหมึก แล้วก็กุ้งจ้ะ ทิชชู่แม่ฟ้าเปียก มันโดนน้ำ ขอบคุณครับ กินไหมเนี่ยขนุนน่ะ
ไหนขนุน
ขนุน แกะแล้ว กินเลย
อ่ะฮะ มันเปิดยังไง อือหือ
ภูผากินไหม ถามดิ ฟ้าซั่วใส่อันพริกหยวก มะเขือ มันค่อยได้รสชาตินำกัน ว่าบ่ฮ้อนก็ฮ้อนมาแล้วล่ะ ขนมจีนพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ หน้าจวดๆ ออกคือเก่า เผ็ดอีหลี ปิดเบาๆ ลูก มันเสียงดัง คือเก่า บอกปิดเบาๆ ฟ้าเติมคือเก่า แซ่บแซ่บจ้ะ เมื่อวานนี่พาเด็กน้อยไปเที่ยว พาน้องภูผาไปเที่ยว แดดไหม้ฮ้อนว่าซั่นพี่น้อง ก็ได้เข้าบ้านบ่ทันได้อันนั้นซ้ำ ฝนหึมลงมา ใครอยู่ว่าพาลูกเปียกอยู่แถวนั้น พาเด็กน้อยไปย่างกันเบิ่งสะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วก็ไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์นั่นสงครามของสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ของญี่ปุ่นน่ะจ้ะ บาดนี้ พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็แล้ว คืนนี้นอนบ่หลับ ย้านเบิดคืน <laughs> ตั๋วเจ้าของเลยบ่ ตั๋วอีหลีน่ะ ก็สิว่าติ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปฟ้าเมื่อวานนี้เนาะ ที่ฟ้าเอาลงกัน EP 2 EP 2 ของชมพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 นะจ๊ะ เบิ่งประมาณท้ายๆ คลิปเด้อจ้ะ ฟ้าพาลูกย่างเข้าไป ไปอิหยังก่อ เข้าไปอยู่ในคล้ายๆ เป็นช่อง เป็นห้อง เป็นอุโมงค์ซี้ล่ะ ฟ้าว่าสิพาลูกย่างออกมานะ มันละเป็นห้องทึบๆ แล้วมันเป็นศิลปะข้างผนัง ก็เลยว่า เอ้ย สงสัยเขาเจ้าสิวาดรูปวาดศิลป์อิหยังไว้ตะเบิ่งเด้ว่าซั่น เลยพาลูกย่างเข้าไปพี่น้องเอ้ย เย็นเยือกเลย แล้วมันมืดเนาะ เข้าไปพ้อเรือเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ ไม้ตะเคียน แล้วก็มีรูปปั้นแม่ตะเคียนอยู่ในหั้น ก็ยกมือไหว้เพิ่นอยู่ดอก แต่ว่ามันย้าน ลูกชายแล่นจัน ลูกชายบอกแม่ ภูผาย้านว่าซั่น มันเป็นย้านๆ มันเป็นวังเวงอะจ้ะ มันบอกบ่ถูก ในหั้นเพิ่นก็สิมีพวกเสี่ยงเซียมซี ไม้ให้เสี่ยงเซียมซี แล้วก็มีรองเท้า มีสไบผู้หญิงที่เพิ่นน่าจะไปขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่เพิ่นน่ะจ้ะ ทางอื่นมีให้ย่างบ่ย่าง <laughs> ไปย่างเข้าในหั้นเนาะ ยามมื้อคืนมามานอนตั๋วเจ้าของบัดน่ะ โอ้ย ฮอดตี 1 นอนบ่หลับ ย้าน ผู้ใดมาเที่ยวเมืองกาญก็อย่าลืมแวะเด้อจ้า มีซุอย่างซุแนวในหั้นน่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์เก่านะคะ เป็นประวัติเก่าที่เพิ่นเก็บไว้จ้ะ ผักอันนี้มันกรอบ มันหวานนะจ๊ะ ผักหยังอะ รู้จักแต่กินดิ ออนซอนเลยจ้ะ มันหน่วยใหญ่ หวานหวาน เนื้อหลายหลาย วางไว้เลยลูก
ไก่ก็หมดแล้ว
อ่ะ ข้าวโพดยังไม่สุก เดี๋ยวสุกแม่เรียก
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
แมลง
มีแมลงทุกตัว โอ้โหไอ้
ฝนมันตกไง ฝนตกเมื่อคืนอะ อืม
Oh my god ขวาได้ติ้งชิกๆเลยเหรอ น้องฟ้าหรือเปล่า
อืม
เกม เกมอะไรนะ RPG
อืม
คือเกมอะไร
บ่ฮู้แหล้ว แม่ฟ้าบ่ได้เล่นเกมนำเนาะ
ก็เกมทหารไง
เห็นไหมฮะ
แล้วมันมีมินิกันด้วยนะ
เป็นไงมินิกันอ่ะ
ยิงก้อนไง
<laughs>
ปืนกล
ปืนกล
ปืนกลก็คือปืนยิงเร็ว
กินได้ไหมเนี่ย บักมี่น่ะ
ยา
อืม
มด ขึ้นนี้
ฮ้อนแล้วบัดนี้ กินแม่บักมี่น่ะกินนี่บ่
บักวี
บักมี่
แป๊บ
ชายใหญ่ชอบบักมี่ ชายน้อยมักทุเรียนมักกินของแพง <laughs>
ย่าไอตัวนี้ยากขึ้น ก็นั้นได้เลย ป้า
กรอบจ้ากรอบแต่ว่า
ฉัน
หวานบ่สู้บักมี่ตู้สาม ของตาสามหวานกว่าหวานหรือของพ่อหวานกรอบ
โอ้ไอตัวนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ น่าเกลียด
เผ็ด เผ็ดแล้ว
เรือว่ายน้ำ เดี๋ยว มา
กินยาแก้เผ็ดแล้ว เดี๋ยวท้องพัง
ก็มา
อืม
แต่หนูรู้ตัวนี้ตัวอะไร ตุ๊กตา ได้ไอตัวนี้ ไม่ยอมได้ ได้ นี่แน่
แม่ฟ้าร้อนแล้วบัด
นี่แน่นี่ นี่แน่นี่ นี่แน่ นี่แน่
ไปช่วยมันขึ้นดิ
ฮะ
ไปช่วยมันขึ้นเดี๋ยวมันตาย ไปช่วยมันตักออกจากน้ำเดี๋ยวมันตาย
มันกัดไหมล่ะ
ไม่กัดหรอก บอกได้แล้ว บอกแดดมาช่วยเร็ว
ฮะ ใคร วิธี แก้ไข โอ้ my god วิธีแก้ไข
ระวังตกลงสระน้ำเด้
ไม่ตก มันจะตกได้ไง
มันสิโงยเติมลงหั้นเด้
ไม่ได้แน่ หนูกำลังช่วยมัน
เขี่ยมันมา เห็นไหม มันจะจมน้ำตายแล้วน่ะ
แม่ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
เขี่ยมา ตายก่อน คิดว่า
ไอ้ยา ไปทางนั้น มันเข้าแล้ว
เอาขึ้นมาแล้วคอ อ้า หลุดแล้ว
อ้าหาย
ยกขึ้นตัวลูก
หนูก็กลัวมันอยู่แล้ว
มันไม่เป็นไร มันไม่นั่นนี่หรอก แมลงพวกนี้นะ
เข้ามา
หนีจากดอกจ้า เผ็ดแล้ว
มา
ข้าวปุ้นก็บ่เบิดดอก
เข้ามา
มันมีหลายอย่างกิน เพราะว่ามีผลไม้ ป้าก็อิ่มแล้ว
โอ๊ย
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องฟ้า สาวฟ้าพากินเที่ยวแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
แม่ฟ้า